ครับสวัสดีครับวันนี้มีบทความมานำเสนอเรื่องนมถั่วเหลืองลดไขมันเกาะตับ ถั่วเป็นพืชมหัศจรรย์หลายอย่างเช่นมีโปรตีนสูงมีไขมันชนิดดีมีเส้นใยหรือไฟเบอร์ชนิดไม่ละลายน้ำสูงการดูดซึมน้ำตาลจากถั่วเข้าสู่กระแสเลือดช้า ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงอย่างช้าๆสูงนานทำให้อิ่มนาน ค่าดัชนีน้ำตาลหรือ ต่ำเหมาะกับท่านที่ต้องการลดความอ้วนควบคุมน้ำตาล นมถั่วเหลืองมีดีตรงที่ไม่มีน้ำตาลแลคโตสทำให้คนที่ไม่มีน้ำย่อยน้ำตาล นมมาก พอดื่มนมถั่วเหลืองได้สบายๆการศึกษาใหม่จากมหาวิทยาลัยอิลลินอยส์ ทำการศึกษาในหนูผอมและหนูอ้วนผลการศึกษาพบว่าโปรตีนถั่วเหลืองซึ่งพบมากในเต้าหู้ นมถั่วเหลืองน้ำเต้าหู้มีส่วนช่วยป้องกันไขมันร้ายที่ ชอบไปเกาะในเซลล์ตับในหมูอ้วนโดยลดไขมันในตับได้ 20% แถมยังลดระดับไขมันในเลือดชนิด ไตรกลีเซอไรด์ซึ่งเป็นผู้ช่วยฝ่ายร้ายที่ทำให้ คอเลสเตอรอลฝ่ายร้าย แทรกซึมออกจากกระแสเลือด ผ่านผนังหลอดเลือดไปสะสมเป็นคราบไขมัน ไขใต้ผนังหลอดเลือดทำให้เกิดการอักเสบและเพิ่มเสี่ยง หลอดเลือดตีบตัน โรคไขมันเกาะตับทำให้การทำงานของตับแย่ลงเพิ่มเสี่ยงเบาหวาน ตับอักเสบและตับแข็ง โรคอ้วน อ้วนลงพุง ส่วนเอวมากกว่า 90 เซนติเมตรในผู้ชาย 80 เซนติเมตร ในผู้หญิง ระดับไตรกลีเซอไรด์ ในเลือดสูงเพิ่มเสี่ยงไขมันเกาะตับซึ่งมักจะพบหลังดื่มหนัก หรือกินอาหารมื้อใหญ่โดยเฉพาะอาหารที่มีแป้งน้ำตาลสูง การศึกษาก่อนหน้านี้จากมหาลัย เดลาแวร์พบว่าการดื่มนมถั่วเหลือง 2 แก้วต่อวันช่วยลดอาการร้อนวูบวาบ หลังหมดประจำเดือนได้ 20% และลดความรุนแรงของโรค ได้ 26% อาการร้อนวูบวาบเกิดขึ้นนาน 4 นาทีโดยเฉลี่ย ผู้หญิงบางรายมีอาการเหงื่อแตกและ อาจรบกวนการนอนหลับนับเป็นความทุกข์ใหญ่ของผู้ที่มีอาการนี้วิธีเลือกนมถั่วเหลืองที่สำคัญคือควรดูฉลากอาหาร น้ำตาลต่ำหรือไม่ชนิดเติมน้ำตาลมากไม่ค่อยดี ไขมันอิ่มตัวนมถั่วเหลืองมีไขมันถั่วเหลือง ซึ่งมีไขมันอิ่มตัวต่ำ นมถั่วเหลืองที่มีไขมันอิ่มตัวสูงมักจะเติมครีมเทียมที่ทำจากน้ำมันปาล์ม หรือเติมน้ำมันปาล์ม ทำให้รสชาติหวานมันเพิ่มแต่ไม่ดีกับสุขภาพ เสริมแคลเซียมหรือไม่ ชนิดเสริมแคลเซียมมีแนวโน้มจะดีกว่าชนิดไม่เสริม และควรเสริมให้ถึงระดับ 20-25 ของร่างกายต้องการ ใน1วันจึงจะดี ขอบคุณครับ